แต่เฟรมกูตกนะจาก100เหลือ103นะเพื่อนเหลือ100เดียวนะ
ผมเหลือ120
เหลือ200แล้วนะ
นะเพื่อนโฟกัสนะโฟกัสนะไอสัตว์
กูเจอกูใหญ่ไปทางตึกลุง ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
มารอรับมารอรับมา
ไปทางตึกลุงนะไปทางนี้นะ
ซับแล้วนะ
กดดังประมูลนะกดดังประมูลนะ
มึงหันเข้าโน่นหันเข้าโน่นหันเข้าหน้าเมือง ออกมาตั้งหน่อยออกมาตั้งหน่อยเซตห้าปล่อยไปเลยปล่อยให้เซตห้าอยู่ข้างล่างไปเลย
เข้าแล้วนะฝั่งนี้นะฝั่งงัดบ้านนะ
มา
ฝั่งงัดบ้านนะ
MP นะเพื่อน
พอดดอเหรอ
มาแล้ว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 
ดอสีดำของมัน
มารวมปั๊มตรงสี่แยกหน่อยเพื่อนมาปั๊มตรงสี่แยกหน่อย
ปั๊มอ่ะ
ไอตัวออกดีกว่าโฟกัสตัวออกก่อนโฟกัสตัวออกก่อน
พังเลย
ตัวออกอ่ะ
ตัวออกเดี๋ยวดูให้ พี่ปั๊มกันเลย
ไอ8นะ
เล่นไม่ได้นะฮอลลี่ทำอะไรอยู่เร็วๆนะ
จะถึงละ
พอพี่เอิร์ธเล่นตรงไหน
ตอนนี้อยู่ตรงปั๊มอยู่ ยิงตัวข้างในที่มัน
คว่ำปั๊มทีนึง
เปลี่ยนสีดำเปลี่ยนแล้ว
ปีเตอร์วนไป
ชนตูชนตู
ร้อนมันวะที่ชนไอ้เต่าอยู่น่ะ
ดอนมันดอนมัน
ไม่นะปั่นโนนะ
50ยิงผมนะ
ยิงไอ้เต่า50
ปั่นโนปีเตอร์จาก50
นาโนนะมาปั่นนาโนนะ
ไปไฟกลางปั่นนาโนแล้ว
รถผมเหลือครึ่งนึงนะ
พี่ผมต้อง
เต่าเสียไปซ่อมเลยเต่า
เออกูออกซ่อมเหมือนกันพอดรถกูเจ็บป่ะ
50มันจะพังนะเว้ย50อ่ะ
จับหน่อยไอเอิร์ธเทลเอิร์ธเทล คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเอิร์ธไก่เทลพี่ออกมาซ่อมไก่พอด
จับมันนึงจับตัวนั้นลงมาก่อนมันติดข้างใน พี่เคยิงได้ปะติดข้างใน
ไหนวะ
นั่งสองแล้วเว้ย
ไหนวะมันใช่ปะ
ยูโวนะยูโวนะ
ไทยคานเขาไม่มีเรานะไม่มีเรานะไทยคานเขา
นั่งสองหรือสามไม่รู้อ่ะ
ใจเย็นกันหน่อยดิ
โวโซนในปั๊มในปั๊ม
ให้ผมออกเข้ามา
ปั๊มออกปั๊มแล้วออกปั๊ม
นะแล้วซ่อมนะไม่เล่น
50วินะ50วิแล้วลบนะ50วิแล้วลบ
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยไอพอดไอพอดไอพอดเหินอาสิพอด เหินขึ้นเหินขึ้นไอ้นี่พอดเหินขึ้นไอ้นี่เหินขึ้นไอเหินขึ้นโอเวอร์แล้วโอเวอร์แล้วโอเวอร์
เฮ้ยระวังรถล้มนะ30วิ
ชนไปก่อนได้ป่ะ
ไม่มันตกรถพอดมันตกรถมันตกรถ
รถออกไปก่อนนะรถจะล้ม
ชนแล้ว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 มัน on foot on foot ตอนนี้
นะรถจะล้ม
ให้แล้วชนให้แล้ว
เนี่ยมึงเห็นกูเบ้า เนี่ยใครวะไอ้มันมาพอด มึงปะเนี่ยรถมึงปะ ข้างหน้าเนี่ย ตรงร่องเลยพอตรงร่องเลยตรงร่องเลย
รถออกระวังไปกลางอีพีเอารถ
มันขึ้นไปยังวะปีเตอร์เพื่อน รถกูกิ้งไว้อะ
ปีเตอร์ไม่ได้อยู่ตำแหน่งมึงปีเตอร์มานี่
ทีนะไอ้เหี้ยเนี่ย
แลมโบอยู่สี่แยกนะ
รถชนกูหน่อย แม่งกิ้งไว้อะ
สวยสวยจับต่อพี่ต่อ
ไอ้พี่วองลงซ้ำได้ป่ะไอ้น่ะ
โอ้ย
ได้ปวดดึงมาดึงมา
หาจังหวะเล่น
อีโวไหมเห็นอีโวไหมจับอีโวต่อจับอีโวต่อ
50มันได้ขึ้นป่ะปีเตอร์ใช่ป่ะ
มีนาโนมีนาโนมายิงหน่อย
ไม่ให้กูเพื่อน
บ้านออกมาแล้วนะ
มันหลุดนะไอ้บอส
ไปหาจับใหม่นะ ปืนหลังบ้านนะเว้ย
ลงหน่อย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 ลงเลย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 
เฮ้ยลง EP
ลงอีโวอีโว
ลงดิลงดิเอาสั่งแล้ว
ลงเลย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 
บ้านออกเมืองบ้านออกเมือง
เมือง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 ไปออกเมืองไปออกเมือง
บ้านฟังออกเมืองนะบ้านฟังออกเมือง
เฮ้ยเรามาเคลียร์นะ เรามาเคลียร์เรามาเคลียร์พอดมาพอดมาพอดมาเอิร์ดมา
เทเลอร์มาหลังบ้านเทเลอร์เป่าเมืองเทเลอร์
เพื่อนก่อน
มึงจับมันดิมึงจับมันดิ
วางยีพีตรงมา
ปั่นมันลงเฟสสองปั่นลงเฟสสอง
เฮ้ยมีแต่เรานะเว้ยตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
หลังบ้านปืนหลังบ้าน
ปืนมาหลังบ้านหน่อยเพื่อน
มีตัวหลังบ้านหน่อย
ยิงไอ้มูหน่อยยิงไอ้มูหน่อยเบิร์ดไอ้มูหน่อยเบิร์ดไอ้มูหน่อยเบิร์ดไอ้มูหน่อย สวยสวยมูตาย
ออกมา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 
พี่จ๋ายเปลี่ยนปืนเบรกให้เพื่อนได้พี่จ๋าย เบรกให้เลจูหน่อยเบรกให้เลจูหน่อยเบรกให้เลจูหน่อยโดนซ้ำตรงกลาง
ขึ้นมาแล้วกลับจูขึ้นมาแล้วกลับจู
ถอยลงมาอีกถอยลงมาอีกไฟกลางถอยลงมาอีกไฟกลาง
เบรกตรงกลางเลยเบรกตรงกลางเลย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน้าโรงพยาบาลหน่อยเอาเพื่อนหน้าโรงพยาบาลหน่อย เอาเพื่อนหน้าโรงพยาบาลหน่อยเพื่อนหน้าโรงพยาบาลหน่อย เอาปีกหน้าโรงพยาบาลหน่อยเอาปีกหน้าโรงพยาบาลหน่อยดันมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาทางออกเมือง
อีพีได้ป่ะ
ออกเมือง
วางอีพีได้ไหม
เฮ้ยกูโดนชนใครวะ
ปืนออกมาปืนถอยมาอีกปืนถอยมาอีก
เซโน่เซโน่อย่าวางเซโน่อย่าวางหลังบ้านไม่ต้องวางไม่มีรถมาเลยมีแต่เรา
ปีเตอร์มาเล่นตรงปั๊มปีเตอร์มาเล่นตรงปั๊ม
เฮ้ยเห็นสามตัวนี้หน่อยสามตัวนี้หน่อยบ้าหัวขาวเนี่ยสามมาหน่อยเบรกช่วยกันเบรกหน่อยเบรกตัววิ่งหน่อยเบรกตัววิ่งหน่อยเบรกตัววิ่งหน่อย
ถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมา
มาเคลียร์รูทหน่อยมาเคลียร์รูทเอิร์ธมาเคลียร์รูทเอิร์ธ
รู้เรื่อง ไฟกลางมือมายิงลงเขาเลยดิสองคนสองคนอ่ะ
ฟ้าหน่อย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 
ตามเพื่อนหน่อยกูเพื่อนหน่อยพี่จอนพี่จอนกูเพื่อนหน่อยพี่จอน พี่จอนกูเพื่อนหน่อยพี่จอน พี่จอนเนี่ย
หลังบ้านเนี่ยอยู่กับเทสแลกเนี่ยหลังบ้าน
เพื่อนหน่อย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 
เบรกผมหน่อยข้างหน้าเบรกผมหน่อยมาเบรกผมคนนึง
ไฟเยอะยิงกับไฟบาลอนยิงบอกเพื่อนยิงกับไฟเยอะ
ไฟเยอะหน่อยหลังบ้านไฟเยอะไฟเยอะ
เออเทสแลกเออเทสแลกเทสแลก
พีทำเหี้ยอะไรเนี่ยแก๊งเราเนี่ย
เทสแลกความเทสแลกความ
มาหลังบ้านมาหลังบ้านมัน
แล้วข้างหลัง
เฮียรถผมบัมสู้ไม่ไหววะพี่จอน
เพื่อนดิหาชุบ
กำลังตับลงไปนะพี่เอิร์ธ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
มาจับเทสแลกหน่อยเพื่อน รู้เรื่องรู้เรื่อง
จะยิงผมแตกนะ
มีเพื่อนขึ้นมามีเพื่อนขึ้นมา
มีพีบ้างหลัง
กูหน่อยกูหน่อยเพื่อนกูหน่อยกูหน่อย
ฟังกู
เพื่อนหน่อยวะ
ปัดอนุเฟสสองทะลุแล้วกับเพื่อนได้ปะส่งทะลุกับเพื่อนได้ไหมปัดอนุทะลุทะลุร้อยนะเพื่อนทะลุร้อยนะ
เฮ้ยน้ำปืนเปลี่ยนบ้านเพื่อนน้ำเปลี่ยนบ้านเพื่อนไอคนที่กลับไม่ได้มึงทำไงมึงวิ่งไอจูจูวิ่งมาหลังจูจูวิ่งมึงกับพี่ก่อนจู เบรกให้จูขึ้นก่อน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ใจเย็นใจเย็น
ลงมาฝั่งกันแยกนะปืนฝั่งแยกนะปืนมาได้ไหมเพื่อนทะลุมาได้ไหมฝั่งทะลุมาได้
พี่รู้วิ่งถอยยาวเลยพี่รู้ไม่งั้นเมียขึ้นไม่ได้พี่มีวัวกับเทสแลกอยู่นี่
หน่อย12
ตามผมตามเพื่อนอยู่โนอ่ะ
มันเอาศพเพื่อนทะลุมาได้เพื่อนไม่บวก
ไอเอิร์ธรถกูไม่ไหวนะเอิร์ธกูออกนะเอิร์ธ
พร้อมพี่เอ้ยพอไปช่วยพี่เทสดิพอ
ไม่กูออกได้กูออกได้
มาลุกขึ้นมา
มาฝั่งหลังบ้านมันมาจุบหลังบ้านมัน
ไอเคจุ่มได้ตรงนั้นจุ่มได้หมดเลย
มาจุ่มไม่หน่อยมาจุ่มไม่หน่อยมาจุ่มไม่หน่อยคนนึง
หลังบ้านต้องจุดนะเว้ยขึ้นมาขึ้นมาแพ้ขึ้นมา
มีแล้วจุ่มไม่หน่อย
ทะลุมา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 
ดูซ้ำพี่
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยหลังบ้านมันหลังบ้านมันยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยผมชุบเพื่อนได้ผมชุบเพื่อนได้
ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
บ้านมันโยโย
ไม่รู้
โยได้ไหมใครได้ดึงโยได้ไหม
มาหน่อยมาหน่อย
ยากว่ะ
ยิงหน่อยสวย
ไหว
ยิงหน่อย
ไหว
หน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อยหลังบ้านมา
เบรกต่อเบรกต่อนะ
ข้างหน้ายิงศพหน่อยข้างหน้ายิงศพหน่อย
ยิงให้หน่อยดิตรงรถเนี่ยตรงรถน่ะ
โยไหมเห็นโยไหมโยไหมหาดึงโยได้ไหมหาดึงโยดิหาดึงโยดิ
ชุบอีกชุบอีก
ชุบก่อนชุบก่อนติดเล่น
โยดิชุบหาโยดิโยชุบหาดึงโยดิ
ตรงรถข้างหลัง
เฮ้ยเพื่อนเราโดนออกริมเลนะกูริมเลเพื่อนมันนะ
ลงหมดเลยลงหมดเลย
กลางไฟหน่อยปืนกลางไฟหน่อยปืนกลางไฟหน่อยเพื่อนไม่ได้กลางไฟหน่อย
ชนแบบนี้
เป็ดมึงแล้วหาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนปากโตนะ
บอกน้องเมืองพี่เคมันเอาโซ่น้องเมือง
หน่อยยิงหน่อยเบรกยิงตรงกลางอีกยิงตรงกลางอีกผมถึงโทษ
จอนนี้ผมจอนนี้ผมเซนเตอร์ข้างหลัง
นั่งลง
เพื่อนหน่อยปืนเพื่อนหาเบรกอีกหาเบรก
ไปไหนวะยิงเยอะๆหน่อยดิ
ยิงเยอะหน่อยเฮ้ยกูหลบก่อนนะกู
ไปดิ
มึงก็เล่นไม่ฉลาดหน่อยเว้ยน้อง
อย่างเงียบดิเอาหน่อยขอไฟหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
อย่างเงียบเอาเพื่อนมาอีก
กลับไปเล่นของเพื่อนกลับไปเล่นของเพื่อน
แต่พอ
ตกนะเว้ย
ศพบนถนนเยอะนะเว้ย
ได้ไหมเพื่อนพอได้ปะมีใครจุบ
ใจเย็นเออใจเย็น
ได้เกิดได้
จับเพื่อน
ช่วยกันยิงในไฟก่อนป่ะช่วยกันยิงก่อนป่ะ
ไฟก่อนไฟก่อน
ได้อยู่นะเพื่อนค่อยๆ burn นะค่อยๆ burn นะค่อยๆ burn นะ
พี่เลนนั่นรถพี่บ้าตรงริมเลอะ
ใช่ใช่ทำไม
เรายิงฟรีเรายิง
หลังพี่ผมในน้ำ
ไม่กู
ยิงมัน
ว่าไปตรงนั้น
ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่ได้อยู่ได้
เทเลอร์แม็กอะขึ้นไปได้ปะ
ไอเลียจูเพื่อนเลียจูเลียจูเพื่อนเลียจู
ชุบ
จูลงเลยจู
ดูวิ่งเข้าไปตรงนั้นกูยิงให้ไม่ได้นะ
ซ้ำโดนซ้ำอ่ะ
ปืนขึ้นมาเข่าข้างเลยนะข้างโรงพยาบาลได้นะยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาได้ขึ้นมา
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
คนให้เยอะนะหาดึงเพื่อนนะโฮปหาดึงเพื่อนนะหาอีกนะเพื่อน
เฮ้ยนาโน
ออกเมืองเพื่อนเราเยอะนะ
ลีลีเพื่อนลีลีเพื่อนจะเยอะหน่อยลีเพื่อน
หน้าโรงพยาบาลโดนยิงพี่
ดับนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูจัดให้กูจัดให้
ไม่ดับ
บอลเพิ่มแล้วบอลเพิ่มแล้วบอลเพิ่มแล้วกลับมากลับมากลับมา
รู้ไอจูจูเล่นได้จูจูข้าวจูจูข้าวนี่ก่อนจู
โยดึงหน่อยโยดึงหน่อยโยดึง
ซ้ำอ่ะ
ฝั่งเขาเยอะมันออกฝั่งเขาเยอะ
โยโยโยชุบโย
ยิงหน่อยพี่หลังไฟเนี่ย
ได้แล้วใจเย็นเพื่อนอย่ากระเติมเพื่อนอย่ากระเติมอย่ากระเติมมันลงไฟเยอะเฉยเพื่อนอย่ากระเติมมันลงไฟเยอะ
ดีพวกเข้ามาดิ
พี่ยิงให้อยู่โยพี่ยิงให้อยู่
ปืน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 ด้วย
ปืนมาบนฝั่งนอกเมืองปืนมาบนฝั่งนอกเมือง
จูจูเอาให้กูหน่อยจู
ปืนฝั่งนอกเมืองปืนฝั่งนอกเมือง
ไอ้
มึงเอาเพื่อนก่อนมึง
พี่จอนเอ้ยใครวะพี่บอลพี่บอลดันดันดันขึ้นไปพี่บอลพี่บอลดันขึ้นไปยิงไฟพี่บอลพี่จอนพี่จอนดันขึ้นไปยิงไฟพี่จอนพี่จอนดันไปยิงไฟเดี๋ยวผมดูกดให้ผมกดให้
โยดีพีโดยพีนะเกมพีเพื่อนเกม
เหี้ยอุลุอุลุมันมาอุลุมา
หน่อย
เพื่อนหน่อยเปล่า
เอาตัวชุบก่อนนะชุบก่อนเอาตัวชุบก่อนเอาตัวชุบก่อนเอาตัวชุบก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ยิงเทวหน่อยยิงเทวหน่อยพี่โยพีโยโย
ต่อเมืองที่ตายก็เบา
มันตายมันตายเทวตาย
นะผมกลับมานะมานะเพื่อนบอลมึง27แล้วนะ
ไม่พี่ผมเอาฝั่งพุทธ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 าเทวหน่อยหัวน้ำตาล
โอ้ยจูเนี่ย
ปืนกลับมาปืน
ไฟกลางเยอะหน่อยเอ้ยนาโนไม่มีตัดไฟกลางเยอะหน่อยนาโนไม่มี
แล้ว
ไอจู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 มาเล่นกับเพื่อนจูจูต่อยมาจูนะจูวิ่งมานะ
ยิงไฟแล้วพวกไอ้พอไปจับแทน
ไอ้เยอะ
ศพแล้วศพมาหาพอลลี่นะพอลลี่นะพอลลี่หลังบ้านนะ
ไอจูวิ่งมานะจู
ตรงกลางเยอะนะเว้ยเอาเพื่อนหน่อย
เลนเบิร์ดดิเลน
แถวโรงพยาบาล
เบิร์ดอยู่พี่เบิร์ดอยู่เบิร์ดอยู่
เล่นโรงพยาบาลออกมานอกออกมาหน่อย
ไม่ปืนมึงอะปืนมึงอะไม่ปืนอยู่ในหลังบ้าน
เยอะนะ
มึงมายิงกลางไฟหน่อยไม่ถึงกลางไฟด้วย
พี่จูลุ่มว่ะพี่จูน
เพื่อนยิงไม่ถึงกลางไฟด้วยเพื่อนกลางไฟไม่ถึงเยอะด้วยถอยได้ป่ะเพื่อนถอยได้ป่ะถอยได้ป่ะปืนยิงไม่ได้ถอยอีกถอยอีกปืนยิงไม่ได้
แลมโบแลมโบแลมโบหลังบ้านแลมโบหลังบ้านดวนดวนแลมโบหลังบ้าน
เพื่อนถอยได้ไหม
ถอยอีกปืนยิงไม่ได้ไม่ต้องกลางไฟอ่ะถอยไม่อีก
รู้กลับเข้าไป
ถอยมาอีกปืนยิงให้ไม่ได้นะเว้ย
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยเพื่อนเพื่อนถอยเพื่อนถอยเพื่อนเพื่อนถอยหน่อย
มันเอาเพื่อนลงน้ำไม่เห็นไหมมันเอาเพื่อนลงน้
วิ่งไปนะตาวิ่งไปนะพี่เบรกให้นะ
ถอยมาอีกปืนทันยิง
วิ่งไปอีกนะวิ่งไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก
ขึ้นมาตรงนี้หน่อยได้ปะไอ้ระบบมาโกงรถเนี่ยไอ้เหี้ย
ปืนหน่อยตายแล้วนี่ปืน
กลางไฟมันยิงให้ไม่ได้
ถอยไปอีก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 ตรงพี่ใจตรงไอจูถอยไปอีกตรงพี่ใจตรงจูถอยไปอีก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 ใครเล่นตัวช้าก็ถอยไปอีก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 ใครเล่นตัวช้าถอยไปอีกใครเล่นตัวช้าตัวหมูถอยไปอีกถอยไปอีกไอจูถอยไปอีกไอปิ๊กถอยไปปิ๊กปิ๊กถอยไปอีกปิ๊กปิ๊กถอยไปอีกถอยไปอีกปิ๊กถอยไปอีกถอยไปอีกปิ๊กไปอีกปิ๊กไปอีกปิ๊กไปอีกวิ่งไปอีกวิ่งไปอีกเพื่อนใจเย็นวิ่งไปอีกเพื่อน เฮ้ยแลมโบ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  โหแลมโบวาร์ปจัดเลยเฮีย
ขึ้นปืนหน่อยเพื่อนถือ
แลมโบมันวาร์ปเกินเว้ยมันชนไม่ได้เว้ยเอิร์ธ
ไอ้พอไอ้พอรับกูพอ พอมาช่วยฝั่งนี้
มึงวิ่งไปได้ป่ะเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธวิ่งไปเบิกรถได้ป่ะเอิร์ธ เอิร์ธวิ่งไปเบิกรถพี่ป่ะได้เอิร์ธ เดี๋ยวพี่เอากลับมาให้
ไอ้ปีเตอร์ไวกว่านี้ปีเตอร์
เยอะพี่คนเยอะ
ใครมีศพวิ่งชิงหน่อยใครมีศพวิ่งชิงหน่อย
ขึ้นปืนให้ขึ้นปืนให้
แกดีวองน้องชาย
ได้เยอะแล้วไม่ฉีกหน่อย
เฮ้ยดันขึ้นมาเพื่อนหน่อยตรงแลมโบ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 เพื่อนตายตรงแลมโบเพื่อนตายตรงแลมโบ
เอาเพื่อนหน่อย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 
ระวังหลังนะระวังหลังนะใครอยู่บนเขาอะหลังหลังหลังมึงบนเขาหลังระวังหลัง
บอลกลับมากดให้กูบอลกลับมากดให้กูบอล
มารับพี่หน่อยเคบนเขาเคมารับพี่หน่อยบนเขา
ไม่ไหนวะ
ไป
ซ้ายมือมี
ไปตามไฟไปตามริมเลคนนึงไปตามเลคนนึง
เฮ้ยมาเบรกไฟกลางหน่อยปืนมาเบรกไฟกลางหน่อยปืน
มีบนเขามีซ้ายมือซ้ายมือบนเขาสองตัวฟัง
ไปเอาข้างบนเขานะไปเอาข้างบนเขานะ
มาตามดิ
ปืนแล้วชิงหน่อยชิงหน่อย
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
หน่อยชิกหน่อย
เห็นใช่ไหมเฮ้ยมึงเบรกตัววิ่งไปหน้าโรงพยาบาลหน่อยวิ่งไปหน้าโรงพยาบาลปิ๊กเห็นปะ เอออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะปิ๊ก
ขึ้นปืนหน่อยได้ไหมเน็กขึ้นปืนหน่อยได้ไหมเน็กไฟกลางไม่พอเน็ก
ยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อย
ปิ๊กมาเอาพี่แล้วปิ๊ก
ริมเลคนนึงนะ
รุดมาข้างหลังนะ
ได้กูเลยเน็กถ้ากูได้กูเลย
บ้านเรานะ
ปิ๊กพี่มองไม่เห็นนะปิ๊กมึงเป๊กอะ พี่ใจกลับไปเล่นกับเพื่อนหน่อยพี่ใจ
พี่หน่อยแล้วป้าขอยิ้มพี่หน่อย
กลับไปเล่นหลังบ้านไปเขียวดิพี่ใจ
พี่นอกเมืองพี่ใจฝั่งเมือง
กูสวย กูสวยเพื่อนกูสวย
พี่ไม่มีนาโนดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยอะไรนะ อะไรนะ
ไอ้ปิ๊กเจอเพื่อนบ้านไม่เจอเหรอ
มองไม่ได้อย่างนี้ดิ
ถือปืนเบรกหน่อยถือปืนเบรกหน่อยถือปืนเบรกหน่อย ถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีก
ฝั่งริมเลมันเยอะนะ
หลังบ้านกูซ้ำให้ตัวหลังบ้านกูซ้ำให้
เฮ้ยยิงหัวแดงดิพี่ใจพี่ใจพี่ใจยิงหัวแดงดิยิงหัวแดงดิยิงหัวแดงดิยิงหัวแดงด้านหลังดิ ยิงกูดิกูเล่นให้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  กูเล่นให้กูเล่นให้กูเล่นให้
เลมันเยอะนะเว้ยริมเลมันเยอะนะเว้ย
กูตาย
ไอ้หมอไอ้หมอ หมอ ยิงแล้ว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  เล็กเกิดนะพี่เล็กเกิดนะพี่
ยิงให้หน่อยแพทขึ้นปืนให้หน่อยแพทขึ้นปืนให้หน่อยแพท แพทขึ้นปืนให้หน่อย ขึ้นปืนให้หน่อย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 ตรงกูขึ้นปืนให้หน่อยขึ้นปืนให้หน่อยขึ้นปืนให้หน่อย
ตรงนี้น้ำตรงนี้น้ำยิงให้หน่อยตรงนี้
เยอะเลยทันเดอร์กูกดให้ไม่ไหว
ขึ้นปืนให้ยิงหัวแดงหน่อยยิงหัวแดงหน่อยแพทมองหลังเลยแพทแพทริมเลริมเลมันจะหนีมันจะหนีมันจะหนีริมเลเพื่อน
พี่วอลลงมา
ริมเลเพื่อนริมเลยิงหน่อย
ล้มล้มพี่เล็ก
ตกบ้างเขาซ้ายตกบ้างเขาซ้าย
สายมือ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 อีกตัวหนึ่งเฮ้ยไทยคาน เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อย
ตกบ้างเขาซ้ายเพื่อนคนเต็มบอล
ขอใจเย็นหน่อย
พี่โลพี่โลมาถือศพข้างหลังหน่อยพี่โลพี่โลมาถือศพข้างหลังหน่อยนี่
อูรุมันมาไล่ลีฝั่งเขาน่ะ
มันลงน้ำแล้ว
เอาศพที่เขาออกมา
เตียวเตียวมา
อูรุมาอูรุมา
เอาไว้ EMP เพื่อน
ยิงให้โยนหน่อยข้างๆอ่ะข้างพี่อ่ะ
ศพว่างหนึ่งเขาซ้าย
โอ้ไอ้เหี้ยไม่กูยิง ยิงเมื่อไหร่ยิงเมื่อไหร่ยิงเมื่อไหร่ ยิงมันซ้ำไม่ได้อะใครเห็นน้ำไม่เหมือนกันปะ
เรา
ชิวแล้วเนี่ย
กระสุน
บ้านเราสองสูบเลยนะพี่
ศพว่างเยอะศพว่างเยอะศพว่างเยอะ
ออกได้ออกได้ปะเปลี่ยนปืนให้หน่อย เปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืนหน่อย เปลี่ยนปืนให้หน่อยเปลี่ยนปืนให้หน่อยเปลี่ยนปืนให้หน่อย
เก่งมากเก่งมากใจเย็นกว่านี้นิดนึง
แล้วเงียบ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 
ถือศพแล้วฉีกนะเว้ยแล้วมึงจะด่าใครมึงก็เหยียบไปด่าทีละตัวนะไม่ต้องรวมกันนะ
โอ้ย
ไอ้ถ้ามันเป็นท่าน้ำถ้าอุ้มน้ำเราต้องรีมันปะ
รีต้องรี
โอ้โหเนี่ยชนเกือบตาย
ข้างหลังกลับไม่เอากันนะเว้ย
ไม่ต้องรี
ใครรถเอารถ
เฮ้ยได้อีกสองคนใครจะพามา
ไม่ตรงเขามีศพเยอะนะ
เฮ้ยอย่า
เอาศพไปกองงั้นอ่ะฉีกให้หน่อยดิ
ฉีกศพหน่อยฉีกศพหน่อย
สองศพอ่ะที่วางรวมไว้อ่ะ
ฟังกูอยาก
ห่างนะเพื่อน
อยากกองศพอย่างนั้นเดี๋ยวโดนชุบอ
ศพกระจายดีแบบแนว
มันมีชุบอนะ
ไอจูไอเหี้ย
ไฟพาขึ้นรถเทล่ามา
ไอจู ไอเหี้ยถ้าตรงมึงอ่ะกูบอกให้นะไอเหี้ยถ้ามึงซ้ำมันตายตรงนั้นนะไอเหี้ย
ใช่ใช่เอาไปเยอะอยู่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกดกันขออีกแป๊บนึงได้ไหม
ไอควาย แม่งเอาตรงนั้นไม่ตายเว้ยไอ้เหี้ย
อยู่สองศพ ศพเหลืออยู่
เหลือสี่ศพเหลือสี่ศพพี่เหลือสี่ศพ
โดนได้วะ
ผมขอห่อหนึ่งน้อยได้ไหม มีห่อหลายอันไหม
พอลลี่มีให้แต่ว่าเห็นพอสขาวพอลลี่ปะ
ฮัลโหลพี่จอนมาว่า50ดิ
เขา
พอสข่าวมีคนขับอ่ะ
เอ้ยหนูไม่ได้ล็อกรถเหรอ
อยู่ตรงหน้า
เออมีคนขับ
ได้ยินกูบ้างในวอ
ว่าไงเอิร์ธว่าไง
เปล่ามันบั๊กไอ้เหี้ยวอมันพูดไม่ได้เว้ย
พี่จอน
เมื่อกี้เราถอยช้าไปหน่อยนะเพื่อน
พี่จอนพี่จอน
ไม่เดี๋ยวศพมึงพอลลี่อยู่ไหนวะเอาห่อไหมเนี่ยพี่ไม่ได้ห่อมาวะ
มีหนูหารถไม่เจอ
เจลมาเยอะเจลมาเยอะ
มาเอาพี่จักรก็ได้
รอห่อพี่อยู่ในรถ
ฮัลโหล2 นาทีนะเพื่อน
ไม่เห็นรถตัวเองอ่ะ
ใจเย็นบอกว่าขอปล้นก่อนขอปล้นก่อนแต่ไม่ได้ปล้น
บ้าเมืองเหลือ2 ศพนะเพื่อน
เอาไหมผม5ก็ได้พี่เลข35เลข35
มึงไปเอาด้วยนะ ไม่ศพกลาง
เลข35เอาไหมผม5เลยนะผมเต็มเลยนะเดี๋ยวผมแจกให้ เอาไหมผมเต็มเลยได้ไหมผมแจกให้เลข35
ศพว่างเนี่ยบาริเออร์เห็นตรงพี่ปะมาเอาหน่อย
ไม่ตรงบ้านโรงพยาบาล2
ที่หน้าโรงพยาบาลเดี๋ยวหมอมันเข้าเนาะ ใครไม่มีห่ออยู่ใครไอแพทเหรอ
ผมไม่มีห่อ
ไอแพทหนึ่งไอตามีห่อเปล่า
ไม่มี
พี่เลสขอนั่งไปด้วยนะ
เรื่องอะไร
401พี่เลส401
พี่เอาห่อไปให้พี่มีห่อ
ทุกคนเงียบเงียบก่อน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 
แล้วใครอีกนะไอแพทอยู่ไหนวะ
1392
สติค่อยๆทำไม่ต้องรีบมีเบรกเอาอยู่หมอขอศพบอกปล้นก่อนแค่นั้นเองไม่ต้อง
ใคร
เฮ้ยคนแถวหน้าโรงพยาบาลได้
ใครไม่มีห่อหนึ่งวะ
ไม่ไหว
เราไม่ได้
ใครไม่มีห่อหนึ่งวะ
ไอ้ศพอยู่ตรงนี้เยอะนะ
พร้อมยังพร้อมยัง เอาศพไปรวมหน้าโรงพยาบาลดิไปเอาศพไปรวมหน้าโรงพยาบาล
เกียร์เรียกนานมากใครจะไป
ไหม
เฮ้ยพี่บอลพี่พาศพไปก่อนนะพี่บอล
ไม่ศพอยู่เคสโอเชียนนะเส้นหลังโอเชียนนะทางออกนอกเมืองอ่ะมาอีก2ศพนะ
วิ่งกำลังวิ่งไปหน้าโรงพยาบาลพี่
โอเคโอเคพี่ตื่นพี่อยู่นะ
เอาไอ้นายดิ
เฮ้ยเพื่อนมาชมมาแต่งหน้าโรงพยาบาลให้หน่อยกูขยับรถไม่ได้รถพังไอ้ขยับรถไม่ได้
ทำไม ศพ
ฮัลโหลฮัลโหลใครถือศพไม่ได้
ไม่มีห่อกี่คนที่ไฟ
กูเพิ่งมาไม่มีห่อ
รถอะ
เสร็จแล้วมันจับศพ
รถครบยังมีใครมีรถ
คนเดียว
ไปดิมา34มา34
ผู้เดียวโยไอ้เหี้ย
34
พี่จอนพี่จอนพี่จอน
หรอ
พี่กับแม่พี่มีศพ
ใครไม่มีห่อมารถเฟอร์
ใครไม่มีรถไปหาพี่
ไอเค
อ่ะ
ใครไม่มีรถมา34เร็วๆทีเดียว
พี่เล่นมาอยู่นี่พี่เล่น
34รถเต็มยังเนี่ย
อุ้มสองไปก่อนได้อุ้มสอง
เฮ้ยแล้วดึงไปกูอย่างนี้
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ไม่มีห่อพี่เล่นขอห่อหน่อย
ได้เลย
กระเป๋า
ห่ออีกใครไม่มี
218ค่ะ
ตลอดจะลงอย่าช้า
นะพี่
เหลือศพสองคนอ่ะเหลือ
แป๊บนึงนะเพื่อนยังไม่พร้อม
เอาอะไรนะพี่จอน
พี่เจนั่งกี่คนอ่ะ
ผมหมดแล้วว่ะไปเอากับพี่รูไป
ไม่อา34นั่งกี่คนไม่ได้อุ้มเหรอ
เหลือที่นึงเหลือ
รีบเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ศพว่างหนึ่งศพว่างหนึ่งหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
ศพว่างหนึ่งมาหยิบไปคนนึงศพว่างหนึ่ง
พี่รู
จะนัวอะไร
พี่รูเห็นตรงธนาคารว่าพี่ให้จอนให้พี่จอนไปยัง โอเคโอเคเฮ้ยได้แล้วได้ปะ
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ใครยังไม่
ศพไปก่อนศพเหลือเนี่ย
ตรงเนี้ย
ไปเท้าอยู่นะสองคน
ไอ้เพื่อนหน้าโรงพยาบาลอ่ะจอดรถ
เบรกเอาอยู่ใครตอนนี้เบรกเอาอยู่ใครพร้อมเปิดไหม
เบรกเอาอยู่กับที่พี่นะ
เออพี่เลยพี่เปิดเลยก็ได้ แต่รอพี่รอจังหวะรอจังหวะตำรวจเข้าแล้วเปิด
ไอ้ศพว่างหนึ่งอ่ะมาเอาด้วย
อะไรพี่น้องไม่พาวอยู่
เร็วนะ
เร็วกว่านี้ได้ปะ
ปั๊มหน้าโรงพยาบาล
ขอเร็วกว่านี้ขอเร็วกว่านี้แบ็คอยู่ไหนแบ็คมาหาลูหน่อยแบ็ค
ไปได้แล้วพี่แบได้แล้ว
ว่าไงนะพี่
ไม่มันรอดแค่พี่แบงค์เว้ย
แล้วมันเกินเวลาแล้วเกินเวลาแล้วเกินเวลา
มันเกินเวลาแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
เอายัง
ต้องเอาแล้วนะ
ห่อเลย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 
แบ็คอยู่ไหนแบ็ค
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ตรงกลางเลยหน้าโรงพยาบาลเนี่ยตรงกลางหัวเขียว
พุทธาป้ายพุทธาป้ายเขียวพุทธา
มาโนเบลไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ต่อไอพี่จอนเอาบอลลี่ไปได้ปะไอเหี้ยวันนี้ตำรวจเยอะว่ะพี่จอน
ขึ้นมานี่พอลี่
ไปนั่น เหลือพี่รู้ขึ้นยัง
เบลบนก็ได้นะบนได้ไหม
รถพี่เคอุ้มกี่คน
ยังมึงพาสองต้นมาพาวเนี่ย
โทษที
อา34นะ